เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ มังคุด แต่ว่าลูกแบบ จิ๋วหลิวมากเนี่ย ต่ำๆ จิ๋วหลิว จิ๋วหลิวคือเล็กขนาดนี้อ้อรอมากนี่วิธีการเก็บนะจ๊ะ นี่ แกลกนี่ แล้วก็นี่ อย่างนี้ขายได้แล้วเนาะ นี่อย่างนี้ขายไม่ได้ อย่างนี้เขียวๆขายไม่ได้ ดูต้น บรรยากาศในสวนนั่นต้นลองกอง ต้นลองกอง นี่มังคุด เดินลงช้าๆ ลื่น เก็บนี่ มังคุดจ้า มังคุดยั่วๆนี่ วันนี้ได้ขนาดนี้แล้วนะ นี่ก็กิโลละ90วันนี้ นี่มังคุด เป็นราชินีของผลไม้คือมังคุดนะจ๊ะ นี่ อันนี้5 เม็ด อันนี้6 เม็ด แต่หูมันสวยนะนี่เรียกหูมังคุด นั่นนั่นนั่น คุณย่าค่ะ คุณย่าอายุ94ค่ะ คุณย่าค่ะยังขยันค่ะ เดินหามังคุดในสวนจ้า ย่าฉัน เดินไหมล่ะ